สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Gender React นะคะต่ายกัญญาจันทร์สะสม แอดมินเพจสมาคมนิยมหนังหวานแล้วก็เป็นครีเอเตอร์ของ Genderation ด้วยค่ะ วันนี้ Gender React กลับมากับ Lucky My Love รักนี้มากับดวง อี พี ห้า นะคะ จริงๆเป็นตอนสุดท้ายแล้วเนาะแต่เหมือนแว่วๆมาว่าเขาจะมีตอนพิเศษหรือเปล่านะอ่ะก่อนจะไปถึงตอนพิเศษเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าตอนจบสุดท้ายของคุณเวลาแล้วก็คุณนับดาวเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะคราวที่แล้วดูคลี่คลายแล้วประมาณหนึ่งเนาะมาดูต่อว่าคราวนี้จะเป็นยังไงแบบสวีทหวานแหววไหมหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ อืม
มาสิ เธอเคยมาแล้วนี่
ห้องคุณเว
หรือว่าจำไม่ได้ว่าเคยมาที่นี่
คุณเว
จำไม่ได้สินะ
บ้าใครจำไม่ได้เช้ามายังชงกาแฟเขาทิ้งไว้อยู่เลย
นี่คุณเว ทำไมนับดาวจะจำไม่ได้ล่ะคะ
เฮ้อ วายเขาทำหน้าร้ายนะคุณเวลาเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยใช่ไหมไม่ได้ได้กันสักหน่อย อ่า
นับดาว
หลับใส่หลับใส่
นับดาว ไม่เอาคืนนะ
<laughs> โอ้โห น่ารัก
งั้นที่ผ่านมาแสดงว่า เฮ้ย ยายนับดาวจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ย
เนี่ยมันบอกอะไรกับตัวเองเขาได้ยินหมดเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้
เสียดายเหรอ
เสียดายสิคะ แต่ก็ไม่สายไปหน่อย
แสดงอะไร อ่า
ไม่ปฏิเสธ
คุณเว
อืม
นับดาวตกใจหมดเลยอ่ะ ว่าจะตอบว่าไม่ซะแล้ว
แล้วถ้าเวตอบว่าไม่ล่ะ
นับดาวก็จะจีบต่อ เพราะว่า นับดาวล้อมเวลาไว้หมดแล้ว
มุก ดีนะเนี่ยน่ารักนะคะเล่นมุกแบบนี้เนี่ย <laughs> บาย อ่าเพลงเพลงเพลงเวลานับดาว
ทั้งที่ไม่รู้จัก คิดถึงเขามาคุยเขามาทัก คือเก็บเธอ
โอ้
ฝันสักไกล
โห
รู้ว่าดาวอยู่ไหน เธอ
จัดไปจัดไป
เธอคือคนในฝัน ที่ฉันต้องการตื่น ไปด้วยกัน
อ่าไม่หลับแล้วนะคร
เวัลานี้
บ <laughs>
คงพอ
ดีนะอายุเกินยี่สิบแล้ว
คือคนในฝัน
<laughs>
ที่ฉันต้องการตื่น ไปด้วยกัน
แพนไปที่โคมไฟ
เราไปด้วยกัน
ห้องมีโคมไฟไหม โคมไฟ
ฉันจะเป็นของเธอตลอด
อ่า ไม่มีนะคะ โอเค <laughs> เช้าเช้าสคริปต์มาเช้าเลยอ้า
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณเวลา
ย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ไข่สุกค่ะไข่สุกมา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 กด้วย แล้วคุณเวล่ะคะ
เวก็ชอบไข่สุกแบบมาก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 ๆด้วย
อืมเราก็ชอบไข่สุกเราก็ไม่กินไข่ดิบเหมือนกัน
คุณเวแกล้งนับดาวปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง นับดาวชอบอะไรเวก็ชอบเหมือนกัน
อืม
คุณเวอะ
ว่าไปเรื่อย ควาย
นับดาวหิวค่ะกินบะหมี่ก่อนไหม
ก็ได้
วาย มันต้องอุ้มกันขึ้นไปบนเคาน์เตอร์อย่างนี้
แต่ละทานได้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้มาม่าเมื่อกี้บะหมี่ใส่อะไรบ้างนะขอย้อนกลับไปดูหน่อย
แต่ละทานได้
เฮ้ย บะหมี่เขามีลูกชิ้นปลามีเต้าหู้ไข่ด้วยอ๋อ
หอมจังเลยค่ะคุณเว คุณเวของนับดาวเนี่ยน่ารักที่สุดเลย รางวัลของน่ารักค่ะ
น่ารักปะล่ะ
เออ
รักสิคะรักมากด้วย
เออแหละ
ดูสิฝีมือคุณเวลาจะขนาดไหน
น้องเนี่ย คนที่เล่นเป็นนับดาวอะค่ะดูมีจังหวะ comedy ที่แบบน่าสนใจเนาะถ้าไปเล่น อะไรที่ได้ comedy ยาวๆมี scene comedy หลากหลายกว่านี้น่าจะน่าดูอยู่
อืม อร่อยที่สุดเลยอ่ะคุณเมย์
เวอร์ละมันเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันจะอร่อยได้แค่ไหน
อะไรติดปากปะ
เอาปากเช็ดเลยเออนั่นน่ะ
คุณเมย์อะ
อะไรแบบนี้แหละ
ไม่เห็นมีอะไรติดเลย
คนเขาเข้าใหม่ประมาณ
อ่ะกิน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 
ใน TikTok จะบอกขอพรบคุ้มครองคนโสดด้วย อ่า จูงมือเข้ามาอีกแล้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยวันนี้ใส่สีหวานนะคะสงสัยเป็นสีมงคลแน่เลย
ว <laughs>
มันบ่งบอกถึงความรักของแกสองคนหรือเปล่า
ขนาดนี้แล้วมงคลเดียวที่มีก็ต้องเป็นมงคลสมรสแล้วนะคะ
โอ๊ย
<laughs> ขนาดนี้แล้วมงคลเดียวที่มีก็ต้องเป็นมงคลสมรสแล้ว
พอเลยทั้งคู่
คุณเวย์เขาเขินหมดแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ไม่นะคะ เวย์ชอบ
ผมยินดีด้วยนะครับ
มาสิคะเวลา
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณเว คุณคือความสุขของคุณนับดาว ผมฝากด้วยนะครับ
บอสเขาเข้าใจอะไรง่ายดีนะ บริษัทที่เขาไม่ห้ามเป็นแฟนกันด้วย แล้วเขาจะทำงานด้วยกันยังไง
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
อะไร อะไร เป็นเรียกเขาหอมแก้มต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน
ปีแต่เพื่อนสิ
<laughs>
คนรู้
เออ เพื่อนร่วมงานทำหน้าอย่างอื่นไม่ได้ วิสพาร์คสปอนเข้าไหมคะสปอนเข้าสปอนสถานที่
จะพานับดาวไปไหนคะเนี่ย
มาเดทไง
ไปเดทเหรอ งั้นก่อนไปขอพลังก่อนได้ปะ
เขาต้องแต่งตัวสีเหมือนกันด้วยนะสองคนนี้อ๋ออ๋อสีมงคลสีมงคล
หรอคะ แต่สวยสู้คุณนับดาวไม่ได้หรอก
<laughs>
อืมจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
ว่าไปเรื่อย
พวกเราก็ต้องขอบคุณแม่หมอนะคะ ที่ส่งคนที่ใช่มาในเวลาที่เหมาะสม
อืม อืมย้อนกลับไปเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เลือกคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมคะแล้วก็จะพูดอยู่บ่อยๆเนาะเวลากับกับคนในเพจอะไรเงี้ยบอกว่า ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าคนคนนี้ใช่มากๆแต่ว่ามันมาในเวลาที่ไม่ใช่อย่างเช่นเรามีแฟนอยู่เขามีแฟนอยู่ยังคาราคาซังอะไรเงี้ยให้นับไปว่าไม่ใช่นะคะ
ต่อไปนี้เนี่ย เวลาของคุณเวย์ก็จะมีนับดาวอยู่ข้างๆเสมอเลยค่ะ
เวย์ก็ขอบคุณคุณนับดาวนะคะ ที่เข้ามาทำให้หัวใจเวลาคนนี้เดินออกจากความกลัว
แล้วกลัวอะไรอ่ะ
เวรักนับดาวนะ
ยังไม่รู้เลยเนี่ย
นับดาวก็รักคุณเวลาค่ะ
ตกลงไปเจออะไรมาเรา
งั้น นับดาวคนนี้เป็นของเวลาแล้วนะ
อืม งะ จบแล้วเหรอ
ที่จะนับดาวไปด้วยกัน
จบแล้วเหรอ
ฉันจะเป็นของเธอ
อ่า ซีรีส์มันสั้นเนาะ เสียดายถ้าเวลาเยอะกว่านี้ก็น่าจะ
น่ารักที่สุดเลย
เห็น อ่า ไม่โดน
รางวัลของ
ไม่ถึง ไม่ถึง
<laughs> มันไม่โดน
ต้องต้องขยับมาอีกอะ
แล้วเราก็
<laughs> น้องลืมบท
เอาไปเอาไป
น้องลืมบท
เดี๋ยวลองว่าหลัง
น้องน่ารักนะคะสปอนติดต่องานน้องได้นะคะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่
งานเข้าได้นะ
ไม่พอ
เออไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ไม่แล้วกัน
บทเขา
น้องพูดทำไม ไม่พอขออีกทีค่ะ คุณแม่ ไปเลยไปได้แล้ว
บีใหม่มันน่ารักจริงๆ
เลยเข้านี่ เดินผิดฝั่ง ไปก็รอบ
อ่า จบไปแล้วนะคะสำหรับ Lucky My Love รักนี้มากับดวงห้าตอนสั้นๆนะตอนเราไม่ถึงยี่สิบนาทีก็เดี๋ยวเขาคงเอามารวมเป็นตอนยาวๆเนาะเพราะว่ารวมๆแล้วก็น่าจะสักชั่วโมงกว่าๆใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าดูทีเดียวรวดเดียวก็สั้นก็เลยเน้นกุ๊กกิ๊กเน้นเคมีนักแสดงเป็นหลักนะคะน่าเสียดายจริงๆเรียกว่าเสียดายเลยเรียกว่าถ้าเกิดว่ามีเวลามากกว่านี้เราก็น่าจะเห็น เห็น background ของตัวละครแล้วก็มีอะไรที่ลงลึกได้มากกว่านี้เนาะทั้งตัวละครคุณเวลาที่เรายังสงสัยอยู่เลยว่าเออก่อนหน้านี้ที่บอกว่ากังวลกลัวกับความรักหัวใจปิดตายอะไรอย่างนี้แบบเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนาะแล้วก็เรื่องความเชื่อของนับดาวหรือว่าเรื่องเพื่อนๆที่ออฟฟิศนะคะก็ ดีค่ะดูจนจบสนุกสนานน่ารักนะคะไม่รู้ได้ยินมาผิดหรือเปล่าว่าเดี๋ยวเขาจะมีตอนพิเศษด้วยตอนพิเศษเขาอาจจะแบบมี situation อะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตก็เดี๋ยวรอติดตามดูกันค่ะขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ react กับเรากับ Lucky My Love รักนี้มากับดวงนะคะตั้งแต่ตอนที่หนึ่งมาจนถึงตอนที่ห้าเลยนะคะเดี๋ยวปีหน้าหลังจากนี้เนี่ยจะมีซีรีส์ยูริเนาะแล้วก็ซีรีส์วายเยอะแยะหลายเรื่องเลยก็หวังว่าจะได้รอดูพร้อมกันแล้วก็รอ react พร้อมกันต่อไปนะคะถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ฝากติดตาม Facebook นะคะของ Genderation ด้วยใน Facebook ก็จะมีเนื้อหาที่แตกต่างไปจากใน YouTube ประมาณหนึ่งแล้วก็เรามี X ด้วยนะคะชื่อ Genderation เนี่ยแหละค่ะฝากติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ